เสริมสร้างทัศนคติเสืงบวกการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นด้วยการตระหนักหูถึงความคิดของเฮาเองลองสังเกตเบิ่งว่าเฮากําลังหู้สึกคิดลบหรือมีความหูซึกตเ่อเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่บ่ดีเมื่อหูโตแล้วเฮาค่อยๆปรับเปลี่ยนมุมมองไปในทางบวกตัวอย่างง่ายๆถามวันนี้เจ้าได้หักมอบหมายหนาที่ใหม่แต่เจ้าหูสึกว่ามันยากจนเกินไปให้เฮาได้เปลี่ยนมุมมองใหม่ในทางบวกนั่นก็คือนี่คือโอกาสใหม่ที่จะเรียนหูทักษะใหม่ความหูสิ่งใหม่ๆเข้ามาในสิวิตของเฮาวิธีที่2นนัักกก็คคือาารจดบทึวมสําเร็จในแต่ลละองเขียนบันททึึกสสิ่่งี้าู ในแต่ละวันลองเบิง้งบ่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องน้อยหรือเป็นเรื่องใหญ่ก็ตามการจดการเขียนนี่เห็นหเฮาเบิงเห็นเรื่องเล่าดีๆสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเฮาในแต่ละวันและเห็นให้ทัศนคติของเฮามีความสุขขึ้นในแต่ละวันขึ้นอีกวิธีที่3ก็คือการอยู่กับคนคิดบวกคนอ้อมขังมีอิทธิพลหลายกับทัศนคติของเฮาลองใช้เวลากับคนที่เบิงโลกในแง่ดีเจ้าจะได้แหงบันดาลใจหลาย,ลายเลยแหละเพาะพลังบวกจากคนเหล่านี้จะซอยผักดันให้เจ้ามีพลังความคิดทั้งบวกได้หลายขึ้นนนนวิิิธีีท่่่4ััััักกกกกกก็คืออาาาาารรรฝฝึึสสมมและบบบููยปจจุ